สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง PT.B13 เหมือนเดิมครับน้องๆ วันนี้น้องๆน่าจะไปเรียนกันแหละครับ พี่เต้ก็แอบมาเล่นก่อนนะ <laughs> ก็มาหนีออกจากโรงเรียนนะครับ คือหนีออกจากโรงเรียนอันเนี้ยมันก็จะมีหลายอันนะ พี่จะบอกว่าพอดีอ่ะเห็นไอ้ตรงสีฟ้าไหมอ่ะ ถ้าไอ้ตรงสีฟ้าซึ่งเกมเนี้ยเขาแถมครับน้องๆ ซึ่งเขาอ่ะจะให้เราเปลี่ยนอวตารเป็นSkibidi เนอะซึ่งพอดีอ่ะพี่ก็ไปเปลี่ยนมา พี่ไปเหยียบมาอยู่ทีนึงนะ เชื่อไหมน้องๆ คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันไหลครับน้องๆ มันไม่ได้เหมือนคนอ่ะ คือมันไหลมันร่วงอ่ะ คือมันปีนอะไรขึ้นแล้วมันไหลลงมามันร่วงอ่ะครับ พี่ก็เลย <laughs> ไม่เอาดีกว่านะ เอาแค่ว่ามันเป็นเห็นแค่มืออย่างนี้ก็ยากอ้าวมาถึงก็ร่วงกันไปเลยนะครับน้องๆ ก็คือเอาจริงๆแล้วเห็นแค่มืออันเนี้ยก็เล่นยากอยู่แล้วเนอะแล้วยิ่งมาเป็นไอตัวหัวชักโครกด้วยนะ พี่ว่าอนาถเลย <laughs> ก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับ ที่ติดตามใหม่แล้วก็ติดตามเก่าด้วยนะ แล้วก็ เพื่อนๆที่รู้จักในเกมอื่นนะครับ ก็มาติดตามนะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นโอบี้ที่หนีออกจากโรงเรียนนะ แมปก็จะคุ้นเคยกันแหละครับน้องๆ ก็คือไม่ได้มีหวือหวาหรือว่าอะไรแปลกเท่าไหร่นะ แต่ว่าคือเหมือนเขาก็จะมีสับลูกเล่นนะครับ ลูกเล่นแต่ละอัน แต่ไอสิ่งที่ยังงงอยู่นะ คือเวลาพี่ไปเล่นโอบี้นะ แล้วพี่จบเกมตลอดนะ เห็นป่ะพี่จะได้เหรียญตา พี่อยากรู้เหมือนกันว่าไอเหรียญตาที่เนี่ย มันจะไปเอาทำอะไรไปเก็บอะไรเดี๋ยวต้องใส่ต้องออกไปดูแล้วแหละ เพราะว่าเอาจริงแล้วนะไอเหรียญตาเนี่ยพี่ถ้าเอาจริงเล่นก็ โอ้โหเยอะนะ เอาเป็นว่าในคลิปที่พี่ลงในช่องอ่ะ200กว่าคลิปอ่ะ200กว่าคลิปนี่พี่เลือก บางอันด้วยนะ มันมีอันที่พี่เล่นใน Roblox แล้วมันก็ไม่ได้มาเริ่มเป็นนับคลิปด้วยนะครับ พี่ก็เลยเอาจริงก็ในวิดีโอของพี่อ่ะถ้าน้องๆเข้าไปในช่องพี่อ่ะบนหัวมันจะมีวิดีโอออกบอกเนาะมันก็จะประมาณ 400-500 เลยนะ แล้วคิดดูนะ เอาจริงแล้วอ่ะถ้าสมมุติว่าพี่เอาแค่ว่า map หนึ่งพี่ได้เหรียญหนึ่งอ่ะ เอาก็ map หนึ่งพี่ได้เหรียญหนึ่งเท่ากับพี่ต้องมี400กว่าเหรียญแล้วนะ ถูกปะแต่ว่า map หนึ่งอ่ะมันเกินนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็ได้ค่าพิเศษอะไรก็ไม่รู้นะตอนเข้าเกมก็ได้1ใช่ปะแล้วก็ตอนออกเกมก็ได้อีกนะ แล้วบางอันก็ได้ค่าอะไรไม่รู้อีกอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยไอเหรียญตาอะไรพวกเนี้ย ก็เดี๋ยวพี่จะไปดูสิว่ามันต้องไปทำอะไรได้ มันต้องแลกของหรืออะไรได้แหละครับ หรือว่าจะบอกระดับ ranking เราใน Roblox หรอ อันนี้ก็พี่ไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวพี่ต้องเข้าไปดูก่อนนะ อ้าวแล้วทำไมเขาเข้าประตูนั้นได้ เห็นไหมน้องๆเห็นเหมือนพี่ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยเขาวิ่งเข้าประตูนี้ไปเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวดูดิอ้าวอ๋ออันนี้คุณครูนะอ้าวแล้วไอ้คนเมื่อกี้มันวิ่งเข้าประตูคุณครูไปได้ยังไงอะ พี่ก็ <laughs> แปลกใจเนาะ อ๋อนี่กุญแจอยู่นี่วิจะทันไหมเนี่ย กลัว คุณครูวิ่งไวไหมอุ้ยโอ้โหคุณครูเอาเรื่องเลยครับ วิ่งไวใช้ได้เลยนะ หาดอกกุญแจหาไม่ยากหรอกครับน้องๆอันเบิ่มเลยเห็นปะมันล็อกอันเบ้อเร่อเลยอ้าวไอคนนี้ใช่ไหมอ่ะที่ว่ามันเมื่อกี้นี้มัน เข้าห้องคุณครูไปอ่ะแล้วไม่มาโผล่อยู่นี่อ่ะ เหยียบ เอาไปพลาดเหยียบแบบเขาอีกงามไส้แล้วน้องๆเป็นสกีบิดี้แล้วเดี๋ยวมันตัวมันจะไหลครับมันจะไหลถอยหลังอ่ะเหมือนคนมันไม่มีขาถูกปะล่ะมันก็เลยแบบ ไหลอ่ะเหมือนมันมีล้ออ่ะเนี่ย เห็นป่ะเดี๋ยวดูนะ อันนี้ก็พอรอดแต่ก็เอาล่วงลงไปเลยนะครับน้องๆก็เดี๋ยวมาดูว่าจะยากง่ายแค่ไหนโอ้โหแล้วมันขึ้นยากอะน้องๆพอเราเป็นสกีบิดี้แล้วอะ แล้วเราทำไงดีอะอย่างเงี้ย คือจะให้กลับมาเป็นตัวเหมือนเดิมคือทำไงก็ตายไปแล้วก็ยังไม่กลับมาเหมือนเดิมเนาะ ก็ต้องทนไปก่อนครับเนี่ยมันจะแอบถอยหลังอยู่นะครับน้องๆ อ๋ออันนี้ เน็ตตัดใช่ไหม เน็ตกระตุกหรือว่ามันเป็นที่เกมพี่ก็ไม่มั่นใจนะครับน้องๆแล้วดูดิโอ้ยนี่มันกระสอบทรายหรือไส้กรอกอ้าวอะไรอ่ะ แล้วพี่โดนอะไรอ่ะ เอ้า เนี่ยมาเจอไอ้ตรงนี้นะพอดีพี่ไปหนีออกจากโรงเรียนอยู่อันนึงนะครับไอ้ตรงเนี้ยต้องกระโดดเองนะโอ้โหต้องบอกว่าโคตรละยากเลยครับน้องๆ เพราะว่ามันต้องมีจังหวะนี่ขนาดเราเดินปกตินะเดินปกติยังยากเลยครับน้องๆแค่มันดีดอะยังยากอยู่เลยนะ อ้าวแล้วพี่ปีนขึ้นมาแล้วพี่ตายได้ไงดูดิ โอ้โหบั๊กเกมเนาะ คือยังไงเลยเนี่ย และโดดตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายด้วยนะครับน้องๆแล้วอุตส่าห์ไปตรงนั้นแล้วก็ มันเขี้ยว เอาไป อยู่ดีขึ้นไปก็ตายเฉยเลยนะครับ แต่ลูกบาสอันเนี้ยชูดง่ายอยู่นะครับ ถ้าคนเล่นบาสเป็นเขาก็จะชูดชิ่งแป้นนะง่ายสุดแล้วเนาะ อ่าฮะ นี่ วิ่งดูครับไปไหนต่อ เอ้า โอ้โห มันซิ่งรถมานะ คุณครู วิ่งวิ่งวิ่ง อันนี้นะครับน้องๆ เปิดประตูเสร็จอย่านิ่งนอนใจนะ รีบเปิดประตูอันที่2แล้วปีนขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ไอเลเซอร์ตรงเนี้ยตัวพี่ที่ตัวไม่ชอบเลยครับน้องๆ คือมันดูมันลอยช้า แล้วมันก็โอ้ดูดิ อนาถเลยครับ ก่อนต้องซ้ายขวาดีๆก่อน ผ่านแล้วนะครับน้องๆ ลอยละลิ้วมา โอ้โห วิ่งตามท่อแอร์อีกแล้วนะครับน้องๆ เกมนี้เราก็ไปแต่ท่อแอร์กันเลย อันนี้ครับ ไอ้น้ำสปอนเซอร์มาแล้วนะ กระโดด กระโดด จะผ่านไหมเนี่ย ต้องค่อยๆบรรจงกระโดดนะครับน้องๆ คือเราไม่ต้องกดกระโดดนะ เราวิ่งธรรมดาวิ่งตรงๆไปตัวก็จะลอยแล้วครับ จะผ่านไหมเนาะตรงเนี้ย ยากพอสมควรเลยครับน้องๆอันเนี้ย กระโดดกระโดด แข่งรถนี่มันจะไปสู้เขาได้ไหมเนี่ย แต่รถพี่แรงกว่าเยอะกับคุณปู่อะครับ <laughs> ตายแล้วตายอีกนะครับกับคุณครูนะครับน้องๆ รถนี่แรงจนง่วงเลยครับน้องๆ อันนี้ยากเลยครับ ชิบชิบชิบ ใกล้จะถึงแล้วนะครับน้องๆ อันนี้พี่ก็ให้ลองวิ่งดูนะ ก็ยังไม่ได้พูดอะไรก็ดูแมปไปกับน้องๆเนี่ยแหละครับ ไป ล่วงแล้วล่วงอีกเป็นบั๊กอีกอะคือเอาจริงๆแล้วพี่อะไปเหยียบไอ้ที่มันเป็นอวตารสกิบิดี้นั่นแหละ โอ้โหกระโดดเอาเรื่องเลยครับน้องๆไอ้ตรงเนี้ยยากนะ ยากเอาเรื่องเลยพี่บอกตรงเลย เลยเห็นแต่หน้าแบบนี้ของเราด้วยนะครับน้องๆถึงบอกว่าเอาเรื่องเอาเรื่องยากเอาเรื่องเลยล่ะ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับต้องไอ้ตรงนั้นนะคือกระโดดยากมาก หมิ่นมาก ถึงแล้วนะครับน้องๆก็จะเป็นบอสนะครับอันนี้เป็นบั๊กเปล่าไม่รู้นะแต่พี่ถึงบอกว่าทุกโอบี้อะครับน้องๆอย่าเพิ่งถลำวิ่งเข้าไปนะอย่าเพิ่งแบบวิ่งเข้าไปข้างในเลยอะอย่างน้อยเนี่ยยืนอย่างเงี้ยดูดิยิงได้เฉยเลยวะ ไม่เหนื่อยด้วยนะครับน้องๆ ไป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 โอเคจบผ่าน ขึ้นรถบัส ดูสังหรณ์ว่ากลัวรถบัสจะพาไปทำอะไร อ้าว รถไม่วิ่งนะครับน้องๆยังไงล่ะเนี่ย รอคนเหรอ กลัวเสียค่าน้ำมันฟรีเหรอ อ้าวแต่พอยืนก็ลดลงพอลงแบบเหมือนกับมายืนจากเบาะอะครับก็รถก็วิ่งนะ พอพี่นั่งเสร็จรถหยุดนะ ถึงหรือยังเลยเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้พี่ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับน้องๆถึงแล้วล่ะ พี่ก็รอดูอยู่นะไอ้ที่เงียบไม่ได้ว่าอะไรพี่ก็รอดูมันจะไปยังไงต่อนะ โอเคครับ คลิปนี้พี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เปิดติดตามพี่ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมมาเม้นต์มากดไลค์กดแชร์ให้พี่หน่อยก็ได้ครับ ให้เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ แล้วไปดูคลิป ใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับน้องๆ